วันนี้เราทำเมนูไวๆหอยลายผัดฉ่านะเส้นไวๆลงแช่น้ำแล้วก็จัดเครื่องเคียงที่เป็นตัวผัดฉ่าสมุนไพร มาครบเลยแล้วก็ตำพริกกับกระเทียม เผ็ดตามชอบได้เลยส่วนผักนี่จัดผักตามชอบแล้วใช้วิธีลวกเพื่อที่จะได้สีสันของผักเนี่ยสวยงาม ตัวเครื่องปรุงทุกอย่างจัดเตรียมไว้พร้อมแล้วก็ลงผัด ใส่น้ำเปล่าเล็กน้อยเคล้า ตัว ผักแล้วก็สมุนไพร ลงไปใส่น้ำมันหอยเติมซีอิ๊วขาวน้ำตาลเพิ่มอีกเล็กน้อยแล้วก็ใส่ใบโหระพาเพิ่มกลิ่นหอมก็จะได้เมนู เส้นหมี่ ที่เหนียวนุ่มแล้วก็อร่อยมีรสชาติแซ่บเป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าลองทำค่ะ